สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ 7 เมษายน 2567 เนาะแม่เพ่นกาจะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องตามเก่าเส้นเก่าเส้นเคยเนาะค่ะแม่เพ่นกามาทักทายสบายดี FC เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของสามเซียนให้กับ FC ทางช่องก็คือของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะ ให้ไปเป็นแนวทางกันค่ะ เมื่อวานนี้เป็นจังไดแน่มีผู้ใดมานแดเนาะแม่เพ่นกาดีใจนำผู้ใดมานผู้ใดบ่มานกะสู้ต่อค่ะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มา ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเนาะมี FC ทางช่องถามว่าตู้อยู่ฝั่งนั้นคือตู้อีหยังคืองามแท้เป็นตู้ ATM ค่ะเนาะตู้ ATM ฝั่งนั้นเนาะบ้านแม่เพ็ญก็จะอยู่ชานเมืองหน่อยนึงข้ามไปฝั่งโขงเบื้องนั้นก็จะเป็นหลวงพระบางแม่เพ็ญจะอยู่ฝั่งโขงเบื้องนี้เนาะตรงไปทั้งนี้ก็จะเป็นตรงออกไปทั้งนี้จะไปฮอดจังหวัดน่านเนาะค่ะ FC ตรงเส้นทางที่ไปพุ่นเนาะแม่เพ็ญทายให้เบิ่งนี่หลายเทื่อแล้วเนาะทางนี้ก็จะไปหลวงพระบางฝั่งนั้นจะไปฝั่งขวามือที่แม่เพ็ญทายนี่จะไปจังหวัดน่านเนาะไปหงสาจังหวัดน่านฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะข้ามไปหลวงพระบางค่ะ อากาศอยู่บ้านแม่เพ็ญครึ้มครึ้มควันไฟควันหมอกไฟเนาะเขาเจ้าจูดไร่จูดสวนเพราะว่าฮ้อนเอาแห้งแห้งค่ะนี่ค่ะเอาเดี๋ยวแม่เพ็ญพา FC ไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็เข้าคอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกอาจารย์ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกเซียนทุกอาจารย์ต้องการกำลังใจจาก FC ทางช่องนะคะเอาคลิปนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เอานี่เนาะค่ะ FC เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะก็มาเบิ่งผลฮานอยกันก่อนเนาะมาเบิ่งผลฮานอยว่ามีจะเซียนใดเขาแน่เนาะบ่เขาแน่แล้วก็เอาเบิ่งไปเป็นเนี่ยเทียบใส่เป็นแนวทางของมื้อนี้เนาะก็ผลฮานอยเมื่อวานนี้นอยพิเศษบนออก 947 ล่างออก 34 นอยปกติบนออก 312 ล่างออก 08 นอย VIP บนออก 892 ล่างออก 03 เนาะค่ะก็มาเทียบใส่เบิงของเซียนเชียงใหม่ เมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดบนล่าง 1 กับ 9 เนาะ1 กับ 9 ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่ 1 ก็เข้าที่ 1 จับคู่เข้าที่ 12 นอยปกติและ 92 นอย VIP เนาะเข้า 2 นอยตรงๆเนาะค่ะ FC เข้า 2 นอยตรงๆค่ะ แนวทางของเซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าสองนอยตรงๆ เมื่อวานนี้ วันนี้เอามาเทียบใส่มื้อนี้ใหม่เนาะค่ะ FC ว่าผู้ใดจะตามของอาจารย์ใดเซียนใดเนาะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งรูด 6 กับ 1 เนาะ ตัวเน้นบ่มาค่ะ มาตัวรองค่ะ ก็คือ 1 เนาะ จับคู่เข้าที่ 12 นอยปกติค่ะเนาะ ตรงๆ ค่ะ ของพี่พหัสก็เข้าที่ 12 นอยปกติเด้อค่ะเนาะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ FC 4 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดนะ เข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 80 หรือว่า 08 ตัวกลับล่างของนอยปกติเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วน 4 ก็คือ 34 บ่มีเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่บ่ให้ บ่มี 34 แล้วก็ 47 พร้อมเนาะ นี่ค่ะ ข้ามไปค่ะ เอา บ่เป็นหยังเนาะ ก็ถือว่าเข้าหนึ่งนอยค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็ถือว่าเข้าทั้งสองนอยเนาะ นี่ค่ะ ได้ผลฮานอยแล้วเมื่อวานนี้ มาเบิ่งแนวทางของมื้อนี้กันเลยค่ะ คำแพง อะไรลูก ทำอะไร เออ เลี้ยง จะใส่เข็มขัดไปโรงเรียนบ่ ผมก็หยองๆ บอกมัดผมก็บ่อยากมัด ไม่สวยเลย ไม่น่ารักเลย คำแพงแกงส้ม วันนี้คำแพงสบายดีหน่อย สบายดีหน่อย สบายดีเร็ว บายดีสวยๆ บายดีงามๆ ไหว้ด้วย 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 สบายดีน่ะ สบายดีหลวงพระบางหน่อย เออ บ้าง <laughs> สบายดี ไหว้ด้วยก่อ
ไหว้แม่ ไหว้สวย
ๆ จะแม่นเว้ายาก เว้ามึน คนขี้ดื้อ เบิ่งผมมันหยองหยองหยองว่าซั่น ไป อย่ามากวนแม่ แม่จะทำงาน เอาใส่ เอาใส่ ใส่เลย เออ เอาใส่ไปโรงเรียนไป พี่หนิงใส่ให้ไป ให้พี่หนิงใส่ให้นะ ดูพี่หนิงสินั่น พี่หนิงสวยมากเลย พี่หนิงโตแล้ว เป็นสาวแล้ว ดูแลน้องด้วย จ้า ไปโรงเรียน เออ ไปเรียน เออ มัดผมด้วย พี่หนิง มัดผมให้น้องด้วย น้องจะไปโรงเรียน ไป เข้าห้องเลย มัดผมเลย ตัวยุ่งค่ะ มักหลายเว้าไปโรงเรียนนะ เอาเว้ากับคำแพงแล้วค่ะ มาเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่ 7 เมษายน 2567 เจ้าแรกค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 3 รอง 1 จับคู่ 31 32 38 39 11 12 18 19 ค่ะ เน้นที่ 31 32 38 39 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของเซียนเชียงใหม่ ให้มาฮานอยวิ่งรูดบนล่างก็คือ 3 กับ 1 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 1 จับคู่ 31 32 38 39 11 12 18 แล้วก็ 19 เน้นที่ 31 32 38 แล้วก็ 39 นี่ค่ะ เล่นได้ทั้งสามนอยเนาะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้ว ไปต่อกันค่ะ ของเซียนโคราชเนาะ มาต่อของเซียนโคราชวันนี้ค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอย วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่ 8 รอง 9 เนาะ จับคู่ให้ 81 82 83 84 91 92 93 94 ค่ะ เน้นที่ 81 82 83 แล้วก็ 84 เด้อค่ะ FC เนาะ แนวทาง ทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ ของเซียนโคราชให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 9 จับคู่ 81 82 83 84 91 92 93 94 เนาะ เน้นที่ 81 82 83 แล้วก็ 84 ค่ะ นี่ค่ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่และของเซียนโคราชแล้ว ไปต่อกันที่ของพี่พหัส วันนี้ของพี่พหัสให้มาฮานอย วิ่งรูดบนล่างเนาะ ให้มา 4 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 4 รอง 1 ค่ะ จับคู่ให้ โอ้ย ขอโทษหลายๆ มือไปบังกล้อง 40 41 48 49 10 11 18 19 เนาะ เน้นที่ 40 48 49 เนาะ 40 41 48 แล้วก็ 49 เนาะ เน้นเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 4 รอง 1 เนาะ จับคู่ 40 41 48 49 10 11 18 19 เน้นที่ 40 41 48 แล้วก็ 49 กล้า ผ่อนเสียงทีวีให้แม่แน่ เตรียมตัวมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ FC เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของสามเซียนเด็ดๆ แม่นๆ ประจำช่องน้องคำแพง Channel เนาะค่ะ ก็คือของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช ของพี่พหัสค่ะ ผู้ใดที่ติดตามของสามเซียนนี้ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มาให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น FC ทั้งช่องทุกคนเบิ่งแล้วก็พิจารณากันดีๆ เนาะค่ะ FC ก็ให้ FC ทั้งช่อง วันนี้ จงโชคดีหมดทุกคนเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็เหลือแค่ของปู่ 40 แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสว แม่เพ็ญก็ยังบ่ได้มาฝาก FC เทื่อเนาะ เพราะว่าอาจารย์ไสวเพิ่นยังติดธุระ แล้วก็เพิ่นยังบ่ว่างเนาะ เพราะว่าคิวงานเพิ่นหลายช่วงหน้าสงกรานต์เนาะค่ะ เพิ่นจะเดินงานตลอดเนาะ เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดสูตรให้เนาะ ก็ขอโจะของานกับ FC ทั้งช่องก่อนเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าง แล้วก็มีเวลาก่อนเนาะ แม่เพ็ญก็จะขอนำเพิ่นไปมาให้ FC ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วเนาะ ได้ตัวเลขมาฝากแล้ว แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ในแนวทางของปู่ 40 แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ เมื่อวานนี้เลขมีที่มาก็เข้าที่ 74 ตรงๆ ค่ะเนาะ 47 เนาะ 47 ตรงๆ ค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะ